อันพ่อแม่พี่น้อง ข่อยสิเล่าสู่เจ้าฟังเด้อค่ะ มีบางคนเพิ่นว่าข่อยน่ะแต่งฝรั่งเฒ่ามาฝรั่งรุ่นพ่อห่างกันหลายรอบ หวังที่จะเอาสมบัติเขา หวังที่จะฮุบเอาทรัพย์สินของเขาเวลาเขาตาย เจ้าคือมาฮู้ดีแท้นะ เจ้าฮู้ได้จั่งใด เจ้าเคยเป็นมาติ ข่อยนี่แต่งมาด้วยความฮักด้วยความอยากมาใช้ชีวิตใหม่กับคน เอ่อ ที่เขาฮักเราอีหลี เขาอยากแต่งงานกับเราอีหลี อยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัวนี้เด้อคือความคิดของข่อย ข่อยมาถึงข่อยก็บ่รู้เลยว่าสามีข่อยเป็นหนี้เครดิตพ่อแม่พี่น้อง หวานอมขมกลืน ก็อยู่นำกันมาจั่งซี้น่ะแหม นะ ที่คุยอยู่ได้ที่มาอยู่นำกันบวกแล้วนะก็แปดปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีลูกนำกันผู้หนึ่งนะ ผู้นางเมลีนานี่แหละนะ สมบัติที่เพิ่นมีมาบ่ มีรถคันสีขาวนะที่ข่อยใช้ทุกมื้อเนี่ย คันเดียวพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แรงพลังของเพิ่นเนาะ ร่างกายของเพิ่นนั่นแหละนะ เงินนี่บ่มีนะคะ ติดหนี้เครดิต <laughs> อ่ะ เสีย ข่อยสิไปผลาญเอาอิหยังจากเพิ่น เจ้าก็คิดก็ได้ ถ้าเจ้าผลาญมาหั้นน่ะ เจ้าก็อย่ามาเหมารวมว่าคนอื่นเขาสิผลาญคือเจ้านะ เห็นว่าซื้อรถ เอ่อ ซื้อคอนโดนะทุกคน ไอ้ซื้อรถซื้อคอนโดน่ะ มีมาทีหลังเด้อค่ะ นะ มีมาทีหลังข่อยอีกนะ สร้างมาร่วมกันนะ เออ บ่แม่นสมบัติของเพิ่นผู้เดียว มันสมบัติของข่อยนำ เอ้ย นะ ไอ้สิ่ง สิ่งที่เพิ่นสิหวังไว้กับข่อยก็คือว่า เวลาเพิ่นเสียชีวิตน่ะ ให้นำร่างของเพิ่นไปเผา ให้เอากระดูกของเพิ่นไปลอยอังคารนะ นี่ล่ะสมบัติที่ข่อยสิได้นะ สิได้ไปเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นว่าถ้าข่อยบ่ไปเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นสิมาบีบคอข่อย <laughs> เจ้าก็ได้เนาะ เจ้าอยากสิว่า เจ้าก็ว่าเนาะ เจ้าบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง บ่ได้เบิ่งเจ้าของเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะค่ะ มาเล่าสู่กันฟังซื่อซื่อ